Nonameให้เสียงภาษาไทย
ค่ายบาสเกตบอลสุดสัปดาห์หน้าลูกมีศักยภาพในสนามพ่อช่วยลูกเป็นแชมป์ได้
ผมไม่อยากทำนะพ่อ พ่อไม่เคยให้ผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำพ่อไม่เคยให้ผมเป็นตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผิดชั้น วิลสมิธคงยังไม่เจออะไรแบบนี้แง่เลย
พ่อ
ดอม นี่มันนรกแมทริกหรือไงเนี่ย
ยินดีต้อนรับ คิงเจมส์ฉันคือ The King ของโดเมนนี้ นี่คือจักรวาลเซิร์ฟเวอร์
นายทำอะไรกับลูกฉัน ดอมอยู่ไหน
ทางเดียวที่นายจะได้ลูกคืนคือเราต้องแข่งบาสกัน พีทส่งเขาไปชั้นตกรอบ
เฮ้เดี๋ยว บ๊ายบาย ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่อะไรกันเนี่ยเฮ้ย ฉันเป็นการ์ตูนเหรอ
งำงำงำเป็นอะไรเหรอ
ฉันต้องรวมสุดยอดทีมเพื่อช่วยลูกกลับมา
ฉันรู้ว่านายมองหาอะไร Dream Team ไง แซมยิงบอลเลย
จัดให้
เอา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  ยิงบอลไม่ได้ยิงหัวกูลองใหม่อีกทีดิ
คิงเจมส์
ผู้ดีเปลี่ยนเป็นทรีดี
ขอต้อนรับสู่ The Space Jam ขอเปิดตัว ทีมกูลสควอด
แหก
คุณต้องชนะเกมนี้
เล่นให้จบ
ฉันกันให้บรอน
พาลูกเรากลับมา
เอ้ยเละไหม
นกตลอด
สเปซแจมสืบทอดตำนานใหม่
เดี๋ยวอยากจะสวดความเก๋าให้มันเอง โอ้
โห เร็วๆนี้
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้